สามหนึ่ง
เอ๊ะเมื่อกี้โดนอีท่าไหนสี
ฮะ
เข่าซ้นเลย
เขาเขาไป เหยียบหญ้า แล้วก็ อันนี้เข้าไปแต่ขามันติดอยู่กับนี่มันก็เลยดังกัก
อ๋อ
โอ้ยบ้าน บ้านกุญแจเยอะจังเลยอ่ะ บ้านบ้านกุญแจเยอะจังเลยล็อกหลายชั้นจังอ่ะ ล็อกไปล็อกมาปิดตัวเองเฉย <laughs> ล็อกเยอะเกิน เฮ้ย โอ้โอ้ <laughs> ทั้งคนทั้งบอลเลย <laughs> โอ้ โทษกันโทษกัน น่วมน่วมน่วมบ้างวันนี้น่วม โอ้ ตายดับเครื่องชน เวลาเจอน้อยๆนะ หวดบอลไปไกลๆตัวเลย แกเข้าทั้งคนทั้งบอลนะ ไม่ต้องไปเลี้ยง ไปเจอม่วงสมใจอยากแล้วอาร์ต เฮ้ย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  เฮ้ย คนจริงเด็กควยปลอม ใช่ไหมมาดาม เป็นท็อปยิงไง เออเข้ามาโชว์เบอร์ด้วยอ่ะ โอ้ยตายตายตาย ส่งให้คุณยิงเลย สวยตัน <laughs> บังน่วม ยิงนี่ขุนเวลาจะหมดแล้ว ง้างเลย ยิงนี่ โอ้โหยโอ้ย <laughs> บังเซงเลย ยิงนี่ขุนหมดเวลาแล้วเออ ยิงใส่หน้ามันเลย เอาเอาสามสามวิ โอ้โห เข้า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 ไปเขียว